หากชีวิตของเธอต้องเจอเรื่องราววุ่นวาย หากมีอันตรายหรือใครคิดทำร้ายเธอ จะไม่ให้ใคร้
เกา
รังแก
ขอน้อมบูชา
และไม่แคร์ แน่ไหน
แด่องค์สมเด็จพระสัม
จะไม่ยอมให้เธอต้องทนเสียใจ จับมือฉัน ไว้ คนดี นี่คือคำสัญญา จากฉันคนนี้
อโหสิกรรมให้ทุกอย่าง แล้วต่อไปนี้ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง มีสุขภาพที่แข็งแรง มีเงินหลั่งไหลมาทุกช่องทาง มีกิน มีใช้ มีเก็บ มีสร้างกุศล มีชื่อเสียงโด่งดัง มีแต่คนรู้จักในสิ่งที่ดีๆ และขอให้เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆด้วยเถิด
สาธุ สาธุไป
ให้เฮงเฮงปังปังสุขสันต์วันเกิด ให้จากนี้มีบารมีไว้รับใช้เหลือครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นคนดี เป็นที่พึ่งพาของผู้คนในอนาคตลูก
ค่ะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ อืม สาธุ
ขนลุกบารมีปู่แรงมากเลย
อืม
เอามาจาก
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐาน
สุขสันต์วันเกิดน้องฟุ๊ก เฮงเฮงร่ำรวย จะไปอินเดียกับแม่ เออตังเข้ารัวๆ
สาธุ
เย้
เฮ้ ขอบคุณค่ะ เฮ้ เอาไปที่
ตบมือดิตบมือตบมือ
มีอะไรจะให้เนาะ ไม่มีเลย ไม่เนาะ ไม่ทองหรือเปล่า ไม่ทองหรือเปล่า
กล่องอันนี้นาฬิกาถูก
อะไรอ่ะ กล่องนี้กล่องนี้ อันนี้ของจริง อันนั้นอะไรอ่ะ เออ อันนี้ของจริง โอ้ มาได้ทันเวลาจริงๆนี่ ช่วยกันออก นี่ ใหม่ล่าสุด นั่นเห็นไหม เออ นี่ เห็นไหมแถมแบบสองก้อน อยากได้เครื่องสัก วันนั้นบอกวันเกิดซื้อเครื่องสักให้กูมึงสิ
เราจะข้ามผ่านคืนวันที่เลวร้าย
ครับ
ทั้ง ไม่หวั่น
อิงหวัน
ดูแลเธอด้วยชีวิต
ให้บอกด้วย
สีภรรยาครับและเพื่อน
ยอมให้
เพื่อนแชมป์ครับผม
เลือกได้ว่าใครจะตายก่อน
ซื้อให้นะคะ
ฉันขอยอมเป็น
ตั้งใจซื้อเครื่องสักให้นะคะ เพราะว่าอันนี้เครื่องสักเอาไปทำมาหากินขอให้ได้กลับมาเป็นแสนเป็นล้านนะคะ Happy Birthday นะคะไม่มีอะไรให้นะคะให้คืนด้วยนะคะ10,000
เราจะข้าม
เสียงไม่ได้ยินเลยจ้าใครอยากร้องเพลงใหม่
ไปด้วย
7 8ขวา789โอ้ยยัง
ดูแลเธอ
เงียบกริบเลยครับแต่ว่า
เบานี้เบานี้
หากพรุ่งนี้ฟ้ายอมให้สิทธิ์เลือกได้ว่าใครจะตายก่อน ฉันขอยอมเป็นคนคนนั้น จะดูแลเธอด้วยชีวิตของฉัน